ฉลาดล้ำกับงานวิจัยไทย
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ อ้าว พูดไม่ได้เหรอครับ ถามพี่คนนี้ดีกว่า รับอะไรดีครับ พูดไม่ได้ทั้งคู่ แล้วอย่างนี้จะรู้เรื่องไหมครับเนี่ย
ผู้พิการทางเสียงไม่สามารถพูดได้ จึงต้องใช้ภาษามือในการสื่อสารนะครับ แต่คนทั่วไปที่ไม่ได้เรียนรู้ภาษามือ ก็จะไม่เข้าใจและไม่สามารถสื่อสารกลับเป็นภาษามือได้ทำให้เป็นอุปสรรคในการสื่อสารของทั้งสองฝ่าย น้องๆนักศึกษาจากสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี เขาก็เลยเกิดไอเดียพัฒนาโปรแกรมช่วยแปลงภาษามือให้เป็นเสียงพูดครับ
หลักการทำงานของโปรแกรมนี้นะคะ ก็จะจับภาพสัญญาณมือผ่านกล้องที่มีชื่อว่า Kinect โดยที่กล้องตัวนี้นะคะ สามารถจับโครงกระดูก โดยที่มันมีจุดเด่นที่มีอินฟราเรดแล้วก็สามารถจับความลึกได้อะค่ะ แล้วจากนั้นโปรแกรมของเราก็จะแปลงเอาไปเทียบกับฐานข้อมูลที่มีอยู่ และแปลงออกมาให้เป็นเสียง วิธีใช้งานของโปรแกรมนี้ก็จะให้ผู้ที่ใช้ภาษามือออกมายืนอยู่ที่หน้ากล้องห่างประมาณ หนึ่ง เมตร แล้วก็ยืนอยู่ประมาณ สิบ วินาทีเพื่อให้กล้องจับสัดส่วนว่าเป็นอย่างไรบ้าง จากนั้นก็สามารถทำภาษามือผ่านกล้องได้เลยอะค่ะ แล้วก็โปรแกรมจะแปลงกลับไปเทียบกับฐานข้อมูล และแปลงกลับมาเป็นเสียง และคนทั่วไปก็สามารถสื่อสารกลับด้วยเสียงพูดปกติ และโปรแกรมก็จะแปลงเสียงตัวนี้ให้กลับไปเป็นสัญญาณมือแอนิเมชัน
โอ้โห โปรแกรมนี้ยังสามารถแปลงเสียงพูดให้เป็นภาษามือผ่านภาพการ์ตูนแอนิเมชันได้อีกด้วยนะครับ ช่วยให้ผู้พิการทางเสียงและคนทั่วไปสามารถสื่อสารให้เข้าใจกันได้ไม่ยากเลยนะครับ ผลงานดีๆอย่างนี้น้องๆทีมนี้ก็เลยได้รับรางวัลชมเชย จากการประกวดโครงงานสิ่งประดิษฐ์เพื่อคนพิการของนิสิตนักศึกษาภายในงาน iCreate สองพันสิบเอ็ด ที่จัดขึ้นในประเทศไทย โดยมีศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ หรือ เน็กเทค เป็นเจ้าภาพครับ
จุดเด่นของโปรแกรมนี้นะคะ จะช่วยแปลงสัญญาณมือและเสียงไปกลับได้อย่างรวดเร็ว และก็จะมีต้นทุนที่ถูกกว่าซอฟต์แวร์อื่นนะคะ ปัจจุบันนี้ตัวโปรแกรมจะสามารถจับได้แค่โครงกระดูกของมนุษย์ที่ผู้ที่ใช้งานนะคะ เราก็จะทำพัฒนาต่อยอดโดยการที่ให้สามารถจับนิ้วมือได้รางวัลที่ได้ตรงนี้มาค่ะ ก็จะทำให้ทีมงานรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นที่จะทำงานรวมถึงทำให้ผู้คนทั่วไปได้กลับมาสนใจเห็นว่าเทคโนโลยีตรงนี้มีความสำคัญ และให้ความสำคัญกับผู้พิการทางเสียงมากขึ้นด้วยค่ะ
ทั้งความคิดดีและมีความสามารถสร้างสรรค์ผลงานดีมีประโยชน์อย่างนี้ รับรองได้เลยนะครับว่าน้องๆกลุ่มนี้ต้องมีอนาคตไกลแน่นอนครับ สวทช กระทรวงวิทย์ คิดค้นเพื่อคนไทย